สวัสดีค่ะเพื่อนๆ SPECPHONE TV ทุกคน ล่าสุด Google ได้โพสต์วิดีโอโฆษณา Google Map เวอร์ชันใหม่ลงใน Twitter และก็ทำให้คนที่พบเห็นนั้นตกใจค่ะ เพราะในวิดีโอดังกล่าวได้แสดงให้เห็นการใช้งาน Google Map บน Nexus 6P ซึ่งในระหว่างที่เปิดหน้าแอป Home นั้น กลับไม่มี App Drawer หรือว่าหน้ารวมแอปเหมือนที่เราได้ใช้งานกันในทุกวันนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีข่าวออกมาค่ะว่าใน Android เวอร์ชันใหม่อาจจะไม่มีหน้ารวมแอป หรือว่า App Drawer อย่างที่เราคุ้นเคยกันดีในทุกๆวันนี้ค่ะ ซึ่งหลายๆ คนอาจจะมองว่าเป็นข้อเสียที่ไม่มีหน้ารวมแอปค่ะ เพราะทุกแอปที่ดาวน์โหลดมาก็จะมากองอยู่ที่หน้าจอหลักทั้งหมด เหมือนกับที่ใช้ใน iOS ต่างกับตอนที่มีหน้า App Drawer ที่เราสามารถเลือกเฉพาะแอปที่ชอบ หรือว่าอยากใช้งานมาไว้ที่หน้าจอหลักได้ ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ Google ได้ทำแบบนี้มาตั้งแต่แรกค่ะ ต้องรอดูกันต่อไปค่ะว่า Android เวอร์ชันถัดไปนั้นจะออกมาในรูปแบบใด อย่าลืมกด Subscribe ให้channel ของเรา สวัสดีค่ะ